เพราะคำว่ารักคำเดียวที่ทำให้เราต้องเจ็บช้ำทรมานเพราะคำว่ารักคำเดียวที่ ทำให้เราต้องเจ็บช้ำทรมาน
ครับทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนทำวิธีการ Export นะครับหรือว่า browse เพลงออกไปฟังข้างนอกนะครับ มือใหม่บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่ารวบหัวท้ายคืออะไรนะครับ เวลาทำงานเพลงเสร็จนะครับ ไม่ว่าจะ cover หรือใดก็ตามแต่เราต้องรวบหัวท้ายก่อน export ออกไปนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ เอาเพลงออกไปฟังไม่ได้กรณีอย่างเช่นมือใหม่ปุ๊บทำสมมุติว่าเพลงนี้เสร็จแล้วนะครับ กดไฟล์ export audio mix down นะครับผม เพลง พิมพ์ชื่อเพลงให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ นะครับผมตรง path อะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเราก็เลือกตำแหน่งที่เราจะเซฟนะครับ สมมติว่าเพลงนี้ผมจะเอาไว้หน้า Desktop ผมจะกด Desktop นะครับ แล้วกดเซฟ โอเค เพลงพรุ่งนี้นะครับ ชื่อเพลง name พรุ่งนี้ จะเซฟออกไปไว้ที่หน้า Desktop นะครับ ตรงนี้เป็น MP3 อะไรโอเค พวกนี้เรียบร้อยหมดนะครับ ก็กด Export Audio อึ๊บ อ้าว The Export Range อึ๊บ อ้าว ชิบหายแล้วทำไม Export ไม่ได้ โอเค มัน Export ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่รวบหัวท้ายข้างบนนะครับ หัวท้ายข้างบนคืออะไรนะครับ ให้เราสังเกตดูตรงนี้ข้างบนนะครับ เดี๋ยวนะ เห็นขาวๆไหม ถ้าเราเอาเมาส์ไป ชี้ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปดินสอนะครับ ให้เรานะครับ เอาเมาส์ขึ้นไปชี้บนขาวๆนี้นะครับ แล้วก็กดค้าง แล้วก็ลากมาทางขวา เห็นไหม อันนี้คือรวบท้าย อันนี้คือรูปรวบหัวนะครับ ซูมนะครับ กดเข้าไป กด H นะครับ ที่แป้นพิมพ์ H zoom ซูม นะครับ ดูดีๆ เอาทำเป็นรูปมือนะครับ เราสามารถขยายได้ ถ้าเราขยายมาตรงหัวตรงนี้นะครับ ท้ายตรงนี้ เพลงที่เรา export ออกไป มันก็จะมาเริ่มตรงครึ่งเพลงตรงนี้เลย นะครับ มันก็จะไม่เริ่มใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องรวบหัวท้าย นะครับ ถ้ามันอยู่อย่างนี้ให้เราเอาเมาส์ชี้นะครับ ลากกดค้างแล้วก็ลากไปไว้หน้าสุด ส่วนอันนี้เอาไปไว้หลังสุดนะครับผม แค่นี้เอง แล้วก็ไปที่ไฟล์ export audio mix down นะครับ พรุ่งนี้เซฟที่ desktop กด export ได้แล้ว นะครับ เสร็จแล้ว อย่าลืมรวบหัวท้ายเท่านั้นเองนะครับ สิ่งสำคัญ นะฮะ บางคน เฮ้ยพี่ ผมรวบหัวท้าย โอเค เราไปดูเพลงก่อน นะฮะนี่เพลง นะครับมาอยู่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับผม โอเคไปต่อไปต่อไปต่ออีกกรณีหนึ่งเฮ้ยพี่รวบหัวท้ายแล้วทำไมมันก็ยังไม่ได้ครับ ที่ยังไม่ได้เพราะว่าเราอาจจะทำแบบนี้หรือเปล่า สมมตินะรวบหัวมาตรงนี้ เราอาจจะรวบหัวเอาหัวเอาท้ายมาไว้หัวเอาหัวไปไว้ท้ายคือสลับกันแบบนี้ ปึ๊บเห็นไหมเนี่ย พอเราสลับกันใช่ไหม ปั๊บ ลอง export ดู นะมันก็ไม่ได้นะครับเพราะงั้นอย่าสลับกันจำดีๆนะครับ จำดีๆนะครับ จำดีๆผมจะเรียกง่ายๆว่าสามเหลี่ยมแล้วกันนะครับสามเหลี่ยมนะครับมันจะชี้ขึ้นบนเนาะสามเหลี่ยมเนี่ยต้องหันหน้าออก หันหน้าออกนะครับ ท้ายเห็นไหมครับหันหน้าออกแล้ว สามเหลี่ยมหันหน้าออกไปทางนู้น หัวสามเหลี่ยมหันไปทางนู้น ท้ายสามเหลี่ยมหัวออกไปทางนู้นนะครับจำไว้นะครับ ต้องให้มันหัวออกข้างนอกนะครับมันถึงจะ Export ได้ ถ้าเป็น Cubase 5 นะเพราะถ้าสมมุติว่าเราสลับกันเห็นไหมเอาหัวไปไว้ท้ายเอาท้ายไปไว้หัว ข้างบนตรงนี้มันจะเป็นสีเหลืองทันทีสีส้มเนี่ยเห็นไหม สีส้มนะครับมันก็จะ บอกว่าเฮ้ยคุณรวบผิดแล้วนะคุณรวบผิดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเหลืองเราก็สลับกัน อ่ะ สลับกันปุ๊บเอาท้ายไปไว้ปุ๊บเห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงละสีม่วงหรือสีเทานะครับ ม่วงหรือเทาก็ได้นะครับ ถือว่าโอเคแล้ว นะครับ จำไว้คือเวลาเรารวบหัวท้ายนะครับผมเอาสามเหลี่ยมนี่ออกข้างนอกนะครับผม ออกข้างนอกนะ มันถึงจะ Export ได้โอเคก็ประมาณนี้แหละ ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าใครรวบหัวท้ายแล้วแบบสมมุติว่า จิ้มบังเอิญไปจิ้มผิดเนาะ ลากหัวเอ้ยพี่ผมไป Export แล้ว Export ไม่ได้ นะครับผมถ้ามันเป็นสีเหลืองปุ๊บแสดงว่าผิดแล้วสามเหลี่ยมมันหันหน้าเข้าด้านในเห็นไหม เนี่ยสามเหลี่ยมมันหันหน้าเข้าด้านในแสดงว่า ไม่ใช่นะครับต้องสลับกัน ปั๊บเห็นไหม รวบหัวท้ายนะครับผมสลับกัน แบบนี้นะครับถึงจะเอาเพลงออกมาฟังได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม หวังว่าคงจะโอเครู้เรื่องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละ สวัสดีครับ
จะเป็นคนใหม่